านความโง่ของยานใช่ไหมล่ะ อิอิ
ถ้าไม่ใช่จากสภ.เต่างอย มีสภ.ไหนใครเป็นคนเข้าใช้ตำรวจคนนั้นจะถูกจับตัวได้แล้วก็แล้วแต่ว่าตำรวจคนนั้นจะแจ้งจะซัดทอดไหม ว่าใครเป็นคน เข้ามาให้ใช้ข้อมูลนี้
และโง่ที่ 8 เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าถึงข้อมูลคดีอาญาบุคคลได้ทั่วประเทศค่ะ ไม่ต้องเฉพาะเต่างอยค่ะ อีโคบาน
ตำรวจคนนั้นมีทางเลือกคือรับไปเต็มๆน้ำๆเนื้อๆคนเดียว อันที่สองก็คือต้องซัดทอดด้วยว่าใครเป็นคนเอามาให้และไอ้คนเอามาให้นั้นเป็นใครจะโยงไปถึงไอ้เคได้หรือไม่เรายังไม่รู้แต่ที่แน่ๆจะโยงไปได้คนที่ใกล้ตัวไอ้เคมากขึ้น ถ้าคนที่เอาไปให้เป็นผู้หญิงและ present ว่าสุชาดาคชรินทร์ ก็จะยิ่งแนบแน่นกันเข้าไปใหญ่นี่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ไอ้เคไม่พอใจมากๆแม้จะรู้ว่าไอ้ไหลอาจจะไม่กล้าไอ้ไหลอาจจะกลัวอีก้อยอาจจะกลัวโดนแหกกี่
โง่ที่ 9 เราเห็นยานพูดมานานละ สุชาดา สุรชัย สุภกิจ ถ้ามั่นใจไม่ใส่มาละคะนางกระบือ ปล่อยให้เราตบหัวยานเล่นอยู่ได้ มั่นใจก็ใส่มา อย่าเห่าเยอะอ้วนเวอรำคาญ เห่างุ้งงิ่งอยู่ได้ ว่าแต่มีปัญญาไหมจ๊ะ <laughs>
ลึกก็ได้หลักฐานสำคัญมาเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะคะเรื่องราวตรงนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะแต่สิ่งที่ดิฉันอยากให้สังเกตคือ วิธีการโชว์กล้ามดากยกตนข่มท่านของไอ้อวตารตัวนี้นะคะใช้ลีลาในการเขียนเหมือนเป็นคนผู้รู้กฎหมายผู้อะไรยังไงเนี่ยนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ปั้นหน้าปั้นโหนกจนคนเข้าใจว่าเป็นอัยการบางคนคิดว่าเป็นผู้พิพากษาเรียกท่านใหม่ซะอย่างดิบดี
โง่ที่ 10 อันนี้ออกแนวกึ่งมั่วกึ่งรั่ว ที่ยานพูดว่าคนที่มั่นหน้ามั่นโหนกจนคนคิดว่าเป็นอัยการ ไม่ใช่เราค่ะ แต่เป็นช่องปลอมคนมองข่าว ที่เคยเชียร์สาวิตรีอยู่เคียงข้างนุชมานาน แต่พอมียานเข้าไปปุ๊บ ชิบหายหมดเลย คนเคยสนับสนุนดีดตัวออกหมด เหลือกันอยู่สองตัวแม่ลูกวังเวงกลางฝูงควาย <laughs>
ที่ไอ้ไหลทำเนี่ยมันเป็นเรื่องนิสัยแล้วก็เป็นจริตโทสะของตัวเองล้วนๆเป็นคนที่กูยอมแพ้ไม่ได้ไม่ต้องอะไรหรอกดูแค่ว่ามันยอมเอาภาพพ่อแม่มันตีกันนัวเนียนัวเนียคลิปที่มันถ่ายไว้เอามาลงเพื่อที่จะประชดประชันเหน่งกับเมเดย์ก็ลองคิดดูว่าคนคนนี้นะคะมีแต่อีโก้เท่านั้นเอง ไม่ได้สนใจว่าอะไรไงกูต้องเอาชนะให้ได้แค่นี้เองนะคะคนฉลาดบางคนก็คิดจะเอาแต่เอาชนะนะคะแล้วก็เลยโชว์ความเหี้ยของตัวเองออกมาแล้วก็เห็นกันอยู่นะหลายๆคนพยายามที่จะโชว์กล้ามดากพยายามที่จะโชว์อะไรด้วยสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งที่รู้ดีอยู่ว่าเคยพูดอะไรไว้เคยทำอะไรไว้ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเหมือนกันหมดนะคะเหมือนกันหมดค่ะตรงเนี้ยวรรคเนี้ยที่สำคัญที่ฉันอยากให้ดูวิธีการ ยกตนข่มท่านเหนือคนอื่นของไอ้อวตารตัวนี้ แต่จะมีบางคนจะบอกว่ายันก็ทำไม่ใช่เลยอย่างนี้กับศัตรูเราทำได้ทั้งหมดค่ะ คุณเห็นไหมคะเวลาที่เขารบกันเนี่ยสองกองทัพอยู่ประจันหน้ากันเนี่ยเขาก็จะเยาะเย้ยถากถางกันให้เกิดอารมณ์โมโหนะคะแต่เราคงไม่ไปถากถางไปทั่วโอ้ยดินแดนอาณาจักรอื่นนี่ต่ำกว่ากูทั้งนั้นอะไรทำนองเนี้ยมันแต่ไอ้เคเนี่ย คือได้ทุกมุมได้ทุกทิศเพราะกูถือว่ากูเป็นคนกลางกูไม่เข้าข้างใครเพราะฉะนั้นเนี่ยกูอยากจะ กดหัวใครกูอยากจะหลอกด่าใครกูทำได้หมดในหัวข้อเดียว ในหัวข้อเดียวกูด่าได้ทุกคนอันนี้เห็นไหมคะด่าไอ้ไหลแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็บอกว่าช่างวาโง่หนึ่งนะเดี๋ยวก็จะมีอียานอีก้อยคนนั้นคนนี้โง่หมดกูฉลาดอยู่คนเดียวจริงๆ
ข้อนี้ขอด่าตอแหลค่ะ ไม่นับ ยานตอแหลแบบจับได้ค่ะ ยานเหี้ยใส่ทุกคนค่ะ เพียงแค่เขาคิดไม่เหมือนยาน หรือแม้แต่คนในข่าว ยานก็จังรี่จังไรทำตัวสะทุนด่าทอเขา เอาสะใจเพื่อลดทอนความต่ำต้อยของยาน ชีวิตกระจอกกระจอกที่เหมือนหมาขี้เรื้อน ให้สูงส่งชั่วครู่ เพื่อสะกดจิตตัวเองไม่ให้รู้สึกกระจอกไปมากกว่านี้ ข้อนี้ที่บอกว่าแขวนแต่ศัตรูนี่เราเขินแทนติ่งยานนิดนึงเนอะ ยานมันมองพวกคุณโง่เป็นควายอะหลักฐานมีในคลิปไม่รู้กี่ร้อยคลิป แต่กูตอแหลขนาดนี้พวกมันยังจับไม่ได้ เราว่าอียานมันคงนั่งหัวเราะคิกๆ วันนี้กูหลอกควายได้อีกแล้ว
สิ่งที่ไอ้เคพูดมาถูกต้องโอกาสมีความเป็นไปได้ค่ะดิฉันจะเชื่อตามนี้เลยนะ ถ้าไม่มีอาการของไอ้ไหลเพราะการส่งอัยการอย่างที่ดิฉันบอกดูกกตูม ส่งเรื่องถึงอัยการในคดีของดิฉันเนี่ยก็ไม่ได้นำดิฉันส่งไปด้วยนั่นก็คือ ว่า มีความเห็น ไม่น่าจะสั่งฟ้องนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาผู้ต้องสงสัยอะไรอย่างนี้ไปนะคะแล้วมันก็จะมี
โง่ที่ 11 คดีของยาน ตำรวจและอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องจ้า อีโง่ คดียานถ้าไม่สั่งฟ้องจะออกหมายจับให้ยานได้ไงคะนางสมองกลวง คดีใดๆก็ตามเมื่อมีพยานหลักฐานเพียงพอว่าน่าจะกระทำผิด เขาก็สั่งฟ้องค่ะ และออกหมายเรียก2ครั้ง แล้วยานไม่มา ก็ออกหมายจับต่อเลย โอ๊ย มึงเป็นประธาน FC ทนายได้ยังไงอียาน ทนายตั้มไม่สอนมึงบ้างเหรอ
แบบหนึ่งอย่างที่ไอ้เคพูดนี่แหละจริงๆนะคะแต่อาการของไอ้ไหลคืออะไร เป็นไปได้ที่ อย่างที่ดิฉันบอกมันเป็นไปได้ที่จะเอาไอ้ไหลไปสั่งฟ้องไอ้ไหลถึงได้รู้เรื่องหรือ เป็นการสั่งสอบเพิ่ม เขาส่งไปโดยที่แบบไม่พบผู้กระทำผิดว่างั้นเถอะเพื่อที่จะรอดุลพินิจของอัยการ อัยการสั่งสอบเพิ่ม สั่งสอบมาที่ไอ้ไหลเพิ่มแสดงว่าอัยการดูอะไรทั้งหมดแล้วก็สงสัยไอ้ไหลแหละ <laughs> สงสัยไอ้ไหลแหละก็เลยมีการสอบเพิ่มมีการเอานู่นเอานี่ไปให้เพิ่มไอ้ไหลถึงได้มีอาการ อย่างนี้มันจะมีอยู่
โง่ที่ 12 คำว่าอัยการสั่งสอบเพิ่ม นั่นคือแสดงว่ามีความเห็นสั่งฟ้องค่ะ อีควาย ชื่อไอ้แต่ก็จะขึ้นในระบบของตำรวจตั้งแต่แรกเลยค่ะคำว่าอัยการสั่งสอบเพิ่ม นั่นก็คือคดีนั้นมีการสั่งฟ้องแล้ว และอัยการอยากได้พยานหลักฐานเพิ่มเติม ก็จะส่งสำนวนให้ตำรวจดำเนินการต่อค่ะ โง่ไม่พักจริงๆ อีเพนจันไร
คือเป็นไปได้มากที่ไม่มี ผู้กระทำผิดไม่พบผู้กระทำผิดมีหลายคนพูดไม่พบคนกระทำผิดไม่พบคนกระทำผิด อย่างนู้นอย่างนี้นะคะทีนี้ มันต้องเห็นสำนวนจริง ๆ ถึงจะรู้ได้ว่าตกลงตำรวจเนี่ยส่งไปยังไง แต่ทำไมไอ้ไหลเดือดอีก ถ้าส่งอัยการไปแบบไม่พบผู้กระทำผิดทำไมไอ้ไหลเดือดอีก ไปเต่างอยวันที่20 21มาก็ไปเถิดเทิงเทิงบองอะไรก็สวนยางน้อยสวนยางน้อยไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับกู และมีอาการเมาบ้าบอคอแตก ดิฉันได้ให้ความเห็นไว้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าวันที่20ที่ไปเนี่ย ตำรวจนัดไปเพื่อจะส่งอัยการ แต่ไอ้ไหลร้องขอความเป็นธรรม มันร้องขอได้หมดนะคะ ขอเลื่อนไปก่อนยังไม่พร้อมเดี๋ยวขอยื่นนั่นยื่นนี่อีกได้ไหมเป็นไปได้ค่ะ อาจจะอยู่แค่ในชั้นนี้นะคะ
โง่ที่ 13 คำว่าร้องขอความเป็นธรรม นั่นก็คือคดีนี้ตำรวจต้องแจ้งไอ้แต่เป็นผู้ต้องหาค่ะ ในเมื่อเป็นผู้ต้องหา ชื่อไอ้แต่ก็จะปรากฏในข้อมูลคดีอาญาชั้นตำรวจในระบบคาม แต่นี่ไม่มีค่ะ ยานก็หลอกแดกฝูงอยู่ได้หน้าไม่อาย ไม่มีปัญญาทำอะไรไอ้แต่แต่กล่อมฝูง สวนยางน้อย สวนยางน้อย รูปต่อไม้เป็นร้อยคลิปแล้วมั้ง ไอ้แต่ไม่ติดคุกสักที เราจะเปิดกะโหลกเน่าเม่าของยานให้นะ ยกตัวอย่างคดีสวนหวายนุชมันตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว ถึงไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการได้ค่ะ ไม่ตกเป็นผู้ต้องหาจะไปร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการได้ไงอีปึก นี่เป็นขั้นตอนกฎหมายง่าย ๆ เลย ยานที่ทำตัวเป็นผู้รู้กฎหมาย แต่เรื่องพื้นของกฎหมายยังไม่รู้เลย ในเมื่อจุดเริ่มต้นของคดีมาจากชั้นตำรวจนะ วันนี้ไอ้แต่ยังไม่มีคดี ไม่เป็นผู้ต้องหาตามที่ยานหลอกฝูง และไอ้แต่ทำตรงปั่นให้ FC เข้าใจว่าตัวเองมีคดี ต้องไปโรงพักบ่อยๆ เราก็อยากจะถามว่าพวกมึงสองตัวมีคดีกันที่วัดหรือไง ให้เจ้าอาวาสสอบสวนงั้นสิ เสร็จแล้วให้พระสั่งฟ้องส่งสัปเหร่อขึ้นเมรุเผาพวกมึงหรือไง พวกมึงสองตัวจะหลอกคนดูไปถึงไหน พอด่าก็ว่าด่า ทำตัวอุบาททั้งคู่ ปั่นหัว FC ตัวเอง หน้าไม่อาย ส่วนอีงัวยานี่มันโง่บรรลัยจริง ๆ ขั้นตอนกฎหมายก็ไม่รู้ ออกมานั่งแพล่มแบบจำศัพท์เขามาพูด โดยไม่รู้ความหมาย ไม่รู้ขั้นตอนกฎหมายที่แท้จริง เมื่อผู้นำโง่ ผู้ตามก็โง่ตามเหมือนฝูงควาย พอเราบอกว่ายานโง่ก็โกรธเราอีก แท้จริงเราไม่ได้ด่านะ แต่ที่เราบอกว่ายานโง่นั่นเพราะยานโง่จริง ๆ เป็นคุณลักษณะที่ติดตัวยานเด่นชัด โง่แบบเจิดจ้า โง่แบบมองไกลๆ มองข้ามประเทศก็ดูรู้ว่านั่นคือควาย ดูเอานะคะ นี่คลิปยานแค่ภายใน 10 นาที ยานยังโง่ได้เกินโหล คิดดูซิว่าปีหนึ่ง ยานโง่ไปกี่ครั้งไปคูณกันเองนะ <laughs> อ้อเราจะบอกให้นะคะ คนไม่รู้ไม่ผิดนะ แต่คนที่ไม่รู้แต่พยายามอวดรู้ เขาเรียกว่าคนโง่ และคนโง่ที่ชอบแสดงออกเขาเรียกว่า โชโง่จ้ะ อีเพนจันไร อีกระบือโสโครก เสริมนิดนึงนะคะ ขั้นตอนกฎหมายพื้นฐานง่ายๆ หากติ่งยานที่อยากหายเป็นควายกลับมาเป็นคน ไม่เชื่อเราเพราะมีอคติที่เราไม่เลียแคมนุษเช่นยาน พวกคุณก็สามารถไปค้นคว้าขั้นตอนกฎหมายได้ตามเพจกฎหมายทั่วไป หรือ Google ได้ค่ะ เล่น YouTube เป็นก็ควรรู้ด้วยว่า Google กับ YouTube อยู่ภายใต้บริษัทเดียวกัน ค้นหาความรู้กันได้ง่าย ๆ ค่ะ ไม่เสียเงิน หรือถ้ารักการอ่านก็เดินเข้าร้านหนังสือกฎหมายทั่วไป ฉบับประชาชน หรือถ้าไม่รักการอ่านก็ถามผู้รู้ทนาย หรือถามตำรวจ เดินขึ้นโรงพักขอความรู้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณก็จะได้ความรู้ขั้นตอนที่ถูกต้อง โดยไม่โดนอียานหลอกเช้าหลอกเย็นแบบนี้ หรือจะเลือกเป็นควายโดนมันปั่นให้ความหวังต่อไปก็ตามสะดวกนะคะ วัชพืชมันถูกกว่าข้าวเราเข้าใจค่ะ